กราบสวัสดีครับ FC มิตรรักนักสู้วิชาปู่ขนมต้มทั้งหลายนะครับ ก็มากันอีกเช่นเคยครับ กับการวิเคราะห์วิจารณ์มวย ชอบก่อนชั่งนะครับ ก็เปลี่ยนสไตล์ใหม่ครับ วันนี้ก็ 3 ช่องเลยนะครับนะ วันอาทิตย์นะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ 4 เมษายนครับ 3 ช่องรูดมหาราชครับ ไล่มาเลยนะครับ ตั้งแต่มวยดีวิถีไทย 11:45 น.นะครับ ต่อไปที่เจ็ดสี ฉีกทุกความมันครับ 14:30 น.นะครับ แล้วก็ไปต่อกันที่ อมรินทร์ทีวีซุปเปอร์ไฟท์นะครับ 18 นาฬิกา เคารพธงชาติเสร็จสโลเลยนะครับ อ่ะ ก่อนจะนำเรียนนั่นแหละนะครับ หน้าจอครับสโบเบต359ครับ เว็บแทงมวยออนไลน์เดี่ยวสเต็ปออกตัวบังทุนจบที่เว็บเดียวครับ การเงินมั่นคงถาวรเบิกถอนได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ แอดไปเลยแอดนำหน้านะครับแอด359 SBOBET ครับ มีแอดนำหน้านะอย่าลืมแอดนำหน้าครับ แอดสโบเบต359นั่นแหละครับนะ ฝากไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับ ไปกันเลยครับ3ช่องลูดมหาราชครับ คู่แรกนะครับศึกมวยดีวิถีไทยครับเปิดจอก่อนนะครับวันอาทิตย์ที่4เมษายน 11:45 น.นะครับ คู่แรก123 ปอนด์ครับพิชิตชัยมสุดประเสริฐนะครับ ต่อน้ำหนักให้เจ้าเพชร8เลี้ยว1ปอนด์ครับ124นะครับ เจ้าเพชร8เลี้ยวต่อ124นะครับ เจ้าพิชิตชัยมสุดประเสริฐหรือว่าพีเคแสนชัยนะครับอบต.คำพีนะครับ ไอ้นี่หมอนี่โอ้โห เตะขาต่อยหมัดนะครับปอดใหญ่ปลายแรงหมัดหนักนะครับ หมัดศอกอันตรายปลายมั่นคงแน่นอนครับรายนี้26 ปี ขวาจากสารคามนะครับ ล่าสุดไปแพ้เจ้ายอดขุนศึกมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะครับ ส่วนคู่ต่อกรครับเพชร8เร็วนะครับสจวิชิต8เร็วนะครับ124 ปอนด์ครับได้เปรียบวันนี้1ปอนด์นะครับ เจ้าเพชร8เร็วหรือว่าเจ้ายอดแสนไกลมบุญสมศรีนะครับ ยอดแสนไกลนิติสมุยนะครับ24 ปีครับรุ่นน้องมวยขวาจากลพบุรีนะครับ โอ้หมอนี่มีแชมป์นะมีแชมป์การันตีให้เลยนะแชมป์ขนมต้มมวยไทยครับนะ อดีตรองแชมป์มวยม้าบินครั้งที่4อีกต่างหากนะครับนะ อยู่ในทีมงานของพี่เบิ้มภูดินนะครับทีมงานคนจัดนะพูดง่ายๆนะครับนะ ครบเครื่องนะครับ จังหวะ2รอดักรอโต้หนักๆแรงๆนะครับหมัดศอกอันตรายปลายมั่นคงเฉกเช่นกันครับล่าสุดชนะดาวทองพันมหาชัยครับชนะน็อกเลยนะครับล่าสุดนะครับ คู่นี้ครับ1ปอนด์เนี่ยผมว่าน่าจะมีผลครับ ถ้าไม่ซวยโดนหมัดกล่อมหล่นศอกหล่นไปก่อนนะครับ จัดไปที่เพชร8ริ้วหรือว่าเจ้ายอดแสนไกลมอบุญสมศรีครับคู่แรก เพชร8ริ้วสจวิชิตเมือง8ริ้วครับ มาถึงคู่2ครับ131ปอนด์ครับยอดวิทยาศิลักษ์มวยไทยนะครับพบสลาตันโตโยต้าระยองนะครับ เจ้ายอดวิทยา ศิริลักษณ์มวยไทยครับ21ปีครับมวยขวาจากอุดรธานีครับ ยอดวิทยาสทเหี่ยวบางแสนนะของเฮียมาน้อยนะ ฝีมือครบเครื่องนะครับนอกได้ในเหนียวครับหมัดศอกคมนะครับรายนี้ล่าสุดไปพลิกแพ้ให้กับเจ้ายอดขุนศึกมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงครับโอ้โหพลิกแสบครับวันนั้นพลิก 5-1 ผู้โดยสารตายเกลี้ยงครับวันนั้น สำหรับเจ้าสลาตันโตโยต้าระยองครับรุ่นน้องรุ่นพี่ครับ23ปีนะครับขวาจากชลบุรีนะครับ ก็คงมาอยู่กับซอยเหนะครับแมตช์นี้ก็มาประเดิมแรกเลยนะครับ กิจเมืองนนท์ครับมาอยู่กับกิจเมืองนนท์นะครับ ก็ใช้สีเสื้อของซอยเอเลยกิจเมืองนนท์นะครับ ประเภทเปิดเจมบูดุดันนะครับนอกได้ในเหนียวหนึบเลยรายนี้นะครับหมัดศอกอันตรายปลายมั่นคงนะครับล่าสุดแพ้ชาคิดอพิมลศรีนะครับ อ่ะ จัดไปครับยอดวิทยาศรีลักษณ์มวยไทยนะครับชอบเบื้องต้นนะครับ นะ ชอบมวยฝีมือครับถ้าไม่ซวยโดนหมัดโดนศอกหล่นไปก่อนนะ สลาตันนี่โอ้โหหนักแรงเหมือนเจ้าพิชิตชัยแหละนะครับ ในก็เหนียวหนึบเหมือนกันนะครับอยู่วงนอกนะครับน่าจะกินน่าจะใช้ฝีมือแล้วก็ใช้สมองได้อยากใช้สมองนะครับ กินเหลี่ยมกินทรงไปเรื่อยน่าจะเข้าวินได้ยอดวิทยาศรีลักษณ์มวยไทยนะครับ หลังช่างเจอกันอีกที มาถึงคู่ รองครับ137ปอนด์ครับพลอยวิทยาเพชร40,000หรือว่าแมตช์นี้ก็อยู่กับท่านนายกวิทย์ทุ่งสงนะครับ พบจรวดศึกสิทธิ์คุณมะนะครับ เจ้าพลอยวิทยาเพชร40,000หรือว่านายกวิทย์ทุ่งสงนะครับ24ปีครับมวยขวาจากนครศรีธรรมราชนะครับฝีมือครบเครื่องนอกได้ในเหนียวครับรายนี้หมัดศอกคมนะครับล่าสุดไปแพ้เจ้าเพชรดำเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับ ส่วนเจ้าจรวดศึกสิทธิ์คุณมะนะครับจรวดศึกกกัมปนาทจรวดศึกสจวิชิตเมืองแปดริ้วนะครับ20ปีรุ่นน้องครับซ้ายจาก โคราชกันเองครับ ดีกรีก็ไม่ธรรมดานะครับแชมป์135ปอนด์บูริน่ารีโวเลยทีเดียวนะครับ ประเภทครบเครื่องนะครับบูได้หมุนได้นะครับหมัดศอกอันตรายนะครับ ล่าสุดนี่ไปชนะนะครับอเล็กเพชรลุงเรืองนะครับก่อนหน้านั้นก็โดนเอวดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์ครับ ตีม้วนเดียวเลยนะครับฉายม้วนเดียวจบนะครับแพ้นะครับ จัดไปครับยอดวิทยาเพชร40,000หรือว่านายกวิทย์ทุ่งสงครับคู่3นะครับคู่คำ น่ารุ่นพี่น่าจะเอาอยู่วันนี้นะครับเชื่อมั่นในฝีมือนะครับเพลงเขาเร้าใจนะครับเกาะติดชิดตังครับพลอยวิทยา มาถึงคู่4คู่เอกนะครับ127ปอนด์นะครับ สุริยันเล็กพอเย็นยิ่งนะครับพบยอดขุนศึกมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะครับ สุริยันเล็กอบต คำพีพอเยินยิ่งนะครับ ก็คงจะอยู่กับคุณพี่แสงเทียนนะ ซ้อมอยู่ทอแสงเทียนน้อยนะครับ24 ปีครับมวยขวาจากสารคามนะครับ เปิดเกมบูล้างผลาญครับลายนี้เจาะยางขว้างกระจกหมัดศอกอันตรายปลายมั่นคงนะครับชนะน็อกแลมบองลีซอการค้า หรือสิทธิ์เสตูครับล่าสุดของเขานะครับ ส่วนเจ้ายอดขุนศึกมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะครับเป๊ะครับอายุเท่ากันครับเป๊ะ24เลยนะครับยังไม่ถึงเบญจเพสนะครับปีหน้าคงเบญจเพส มวยขวาจากสุรินทร์นะครับหรือว่าเจ้ายอดกตัญญูสอสุขชาตินะครับ แชมป์126 ปอนด์อตก3นะ แล้วก็แชมป์เป็นแชมป์ ไหว้ครูสวยงาม2 ปีซ้อนเลยโอ้วันนี้ มีช่องเจ็ดด้วยนะช่องเจ็ดในไหว้ครูสวยงามก็มีคนหนึ่งก็คือเจ้าโผนนะครับต่อยช่องเจ็ดวันนี้ ก็เพื่อครบเครื่องนะเตะต่อยหนักแรงปลายมั่นคงครับรายนี้นะล่าสุดเสมออภิวัตรสสมนึกนะครับ ชอบแบบไหนชอบหนักชอบฝีมือครับ วันนี้นะมวยหนักๆมี3คู่นะครับฝีมือมี3คู่เหมือนกันนะครับใครชอบหนักใครชอบฝีมือครับ อ่ะ คู่สี่เนี่ยผมชอบหนักครับชอบสุริยะเล็กอบตคัมภีร์หรือพอเย็นยิ่งครับ ขวาตายซ้ายถลบจัดไปที่สุริยะเล็กอบตคัมภีร์ครับ นะ ลูกสกอร์ต่ำก็ชอบอยู่นี่แหละสุริยะเล็กนี่แหละครับ สลาตันกับพิชิตชัยนี่ก็ มีโอกาสเหมือนกันนะครับมีโอกาสเป็นสกอร์ต่ำได้ทั้งนั้นนะครับ อยู่ตัวดีก็รีบบังทุนนะครับนะช่องนี้ เห็นแล้วนะครับนะพริกนี่โอ้โห พริกสาหัสกันนะครับบอกไว้เลยนะครับนะก็อยู่ตัวดีก็อย่าลืมบังทุนแล้วกันนะครับ มาถึงมาต่อกันที่ช่องเจ็ดเลยนะครับช่องเจ็ดสี ทีวีเพื่อคุณนะครับ มันครบทุกรสชาติครับเจ็ดสีนะครับ มาต่อกันที่เจ็ดสีก็เปิดหัวที่121 ปอนด์นะครับ ทำการถ่ายทอด 14:30 น.เป็นต้นไปนะครับก็พัก30 นาที40 นาทีพักเป็นชั่วโมงแหละนะครับนะ เดโชเล็กครับบอบริลักษ์ครับพบซันโวยูฟ่าบุมเด็กเซียนนะครับ เจ้า เดโชเล็กนี่ครับก็ผิดหวังจากเสือตัวที่20นะ ในการชกล่าสุดแพ้เจ้าฉลามเสือนายกเอเทสลานะครับ20 ปีครับมวยขวาจากสงขลานะครับครบเครื่องเขาในเหนียวเปิดเกมปลายมั่นคงครับรายนี้ นะครับก็ซ้อมอยู่สิงห์มาวินนะ แบบนี้นะครับ ส่วนเจ้าซันโวบูมเด็กเซียนนะครับก็ของคุณบูมเด็กเซียนเขานะครับอยู่อุดรธานีซ้อมอยู่อุดรนะ18 ปีครับมวยขวารุ่นน้องนะจากขอนแก่นนะครับสายหน้าดีในเหนียวหนึบเลยรายนี้นะครับ เกาะติดคิดตังเลยรายนี้นะครบเครื่องเตะขวาต่อยขวานะครับหมัดศอกอันตรายนะครับล่าสุดชนะน็อกเจ้า ปลื้มนะครับหรือว่าเจ้าโพสีบ้านไร่กลางเขนดงนะครับ คู่นี้จัดไปครับ คาดการว่า รุ่นพี่ อย่างเดโชเล็กบอบริรักษ์นะครับน่าจะกลับมาพังงาดอีกครั้งหนึ่งได้นะครับ ด้วยดีกรีเสือตัวที่20นะครับค้ำคออยู่ก็คงจะต้องสู้กันแบบถึงพริกถึงกึ๋นเลยทีเดียวนะครับซื้อขายได้สบายผมคิดว่าเข้าเดโชได้ขายแน่นอนครับ คู่แรกจัดไปที่เดโชปอบริรักษ์นะครับ มาถึงคู่2ครับช่อง7สีนะครับ119 ปอนด์นะครับ เมืองรบสอสละชีพครับพบประตักเพชร VK เขาใหญ่นะครับ เมืองรบสอสละชีพนะครับหรือว่าเจ้าอิทธิพลวอยืนยงนะครับเด็กหนุ่มจากหนองคายครับวัย23 ปีมวยขวานะครับประเภทที่ว่าฝีมือครบเครื่องเตะหนักต่อยแรงศอก หนักมัดคมนะครับนะ ลายนี้ปอดใหญ่ปลายแรงนะครับแพ้ยอดพลันชัยนะล่าสุดของเขานะครับ ส่วนประตักเพชร VK เขาใหญ่นะครับหรือว่าซินบีมวยไทยนะครับ22 ปีครับรุ่นน้องขวาจากพัทลุงนะครับโอ้หมอนี้ซ้ายหน้าดีนะครบเครื่องเขาในเหนียวหนึบเหมือนกันนะครับหมัดศอกอันตรายครับนะ ล่าสุดไปชนะพลิกเจ้าลุงเพชรเพชรเจริญครับ พลิกปลายครับวันนั้นพลิกปลายปลายเลยทีเดียวนะครับ วันนั้นผมก็ดูอยู่นะครับที่ อะไรไอ้ท่อน้ำไทยอ่ะนะประมาณนี้นะครับคู่นี้ก็ผมยังชอบไปที่ประตักเพชร VK เขาใหญ่นะครับนะชอบน้ำเลี้ยงชอบก็พอๆกันนะครับนะอยู่สอสระคีบก็โอ้โห ท่านประธานวอนะครับก็ โอ้โหได้นายกแล้วนะครับนะก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับสำหรับคนในวงการมวยที่ได้ ตำแหน่งนะครับดีๆเป็นพ่อบ้านพ่อเมืองนะครับนะขอแสดงความดีใจกับท่านประธานด้วยนะครับประธานวอนะครับนะ ได้ไปเรียบร้อยครับนายกนะครับเป็นนายก เทศมนตรีเทศบาลเนี่ย ประมาณเทศมนตรีนะครับนะ อ่ะวันนี้ครับชอบนิดๆครับชอบประตักเพชร VK เขาใหญ่ครับนะ ซื้อขายครับคู่นี้นะครับไม่มีม้วนเดียวนะครับสองคู่แรกนี่ผมว่าได้ขายกัน อุตลุดนะครับจัดมวยได้โอ้โหได้เสียมากครับนะคือไม่มีม้วนเดียวทั้ง4คนนี้ผมว่าไม่มีม้วนเดียวนะ ยิ่งมาเป็นคู่3ครับ127 ปอนด์ครับเจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์ครับพบฉัตรชัยพีเคแสนชัยนะครับ เจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์ครับเด็กหนุ่มวัย19 ปีครับมวยขวาจากจตุจักรเด็กเทพครับเด็กเทพนะครับนะ ครบเครื่องหนักแรงเขาลอยเช็คบินได้ตลอดนะครับ หมัดศอกอันตรายปลายมั่นคงครับล่าสุดชนะน็อกกาก้าแปะมินบุรีนะครับด้วยเข่าลอยอันสวยงามครับ ส่วนรุ่นพี่ครับ รุ่นพี่ใน25 ปีครับมวยขวาจากนครศรีครับชัดชัยพีเคแสนชัยครับหรือว่าเจ้าเพชรเจ็ดสีสอเทียนโพเดิมนะครับ ฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีนะครับหมัดศอกอันตรายปลายมาดีไปมันคงครับ ก็มีมันคงมั่งไม่มันคงมั่งไอ้เพชรเจ็ดสีเนี่ยนะ ก็ถือว่าใช้ได้นะ รุ่นพี่ที่ว่าเก๋าอะประเภทเก๋าเก่าลายคามนะมวยตัวนี้นะ ล่าสุดไปชนะเจ้าเพชรมรกตเพชร40,000นะครับ คู่นี้ก็ ซื้อเข่าลอยครับซื้อศอกซื้อทุกอย่างความหนักแรงของเจ้าเสือใหญ่นะครับจัดไปครับ โอ้สองตัวแล้วนะครับนะสองตามมาสองคนแล้วครับไม่ว่าจะเป็น นั่นแหละทั้งท่าน สารวัตรเชษฐ์ผมตามมาสองตัวเดี๋ยวโอ้แฟบเลยนะครับนะวันนี้เอาคืนครับสอเดชพันธ์ครับ เจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์ครับจัดหนักจัดเต็มนะครับนะเอาคืนนะครับ มาถึงคู่4นะครับเป็นการชิงแชมป์ว่างนะครับรุ่นไลท์เวท7สีนะครับ139ปอนด์นะครับแต่ในชกกันวันนี้คือน้ำหนัก440นะครับนะ ตะเภาแก้วสิงห์มาวินนะครับพบศิวกรเกียรติเจริญชัยนะครับ ตะเภาแก้วสิงห์มาวินครับหรือว่าตะเภาแก้วจำปาบอนนะครับเด็กหนุ่มวัย18ปีครับมวยขวาจากพัทลุงนะครับ ซ้ายหน้าดีนะครับลายนี้ครบเครื่องเปิดเกมเดินหน้าคว้าตีนะครับในนี่ปานตุ๊กแกเลยนะครับฟ้าไม่ร้องไม่ยอมปล่อยลายนี้นะครับเหนียวหนึบจริงๆนะครับล่าสุดนี่ไปแพ้น็อกเจ้าหนึ่งละเล็กเจ็ดเมืองนนท์ครับที่ใต้นั่นแหละนะครับ ที่กระบี่หรือที่อะไรนะแต่เจ้าตะเภาแก้วนี่อยู่พัทลุงนะครับ ส่วนเจ้าศิวกรครับเกียรติเจริญชัยครับหรือว่าพีเคแสนชัยนะครับ เด็กหนุ่มวัย21ปีครับรุ่นพี่ครับ21ปีครับขวาจากสตูลนะครับเป็นใต้ชิงกับใต้นะครับนะ ในนามเดิมตั้งแต่สมัย แชมป์30กิโลของภาคใต้ก็คือเจ้าแมทธิวลูกหนองหันนะครับนะ พอโตขึ้นมาหน่อยมาเปลี่ยนเป็นศิวกรเกียรติเจริญชัยก็ได้แชมป์126ปอนด์7สีนะครับโอ้แชมป์หลายเส้นหมอนี่ครับที่หลากหลายนะครับนะ ตั้งรับจับทางรอดักรอโต้หนักๆแรงๆครับนะบูได้หมุนได้ครับนะนอกได้ในดีนะครับ ล่าสุดชนะธนัญชัยสมหวังไก่ย่างนะครับหรือว่าแฟร์แท็กนั่นแหละนะครับนะ อ่ะจัดไปที่รุ่นพี่ครับศิวกรเกียรติเจริญชัยครับนะน่าจะเอารุ่นน้องอยู่นะครับนะ ถ้าเกาะติดก็ชิดตังเหมือนกันนะลุงเจ้าทองแก้วนะ โอ้โหหมัดมวยเจ็ดสีวันนี้ผมยอมรับเลยครับ This is a very good ครับบอกได้เลยครับ ฝุ่นตลบทุกคู่แน่นอนครับถ้าไม่มีการน็อกกันก่อนนะ น็อกกันน็อกนี่ก็ต้องนู่นแหละช่องไอ้ วิถีไทยอ่ะ 11:45 น.เนี่ย เลยใครชอบสกอร์ต่ำกดไปเลย 3-4 คู่อ่ะ นะ มาต่อกันที่อมรินทร์ทีวี ที่อตก.3 นนทบุรีครับ 18 นาฬิกาครับเคารพธงชาติจบก็สโลเลยนะครับ คู่เอกครับคู่ที่1ครับ106ปอนด์ครับอมรินทร์ทีวีนะครับ34นะครับสุดหล่ออ๊อดตึกแดงครับพบสิงห์ดำยุทธสุราช เจ้าสุดหล่อ เจ้าสุดหล่อ อ๊อดตึกแดงนะครับหรือว่าเพชรเกียรติเพชรนั่นแหละนะครับนะ เด็กหนุ่มวัย16 ปีครับมวยขวาจากอุบลนะครับก็คงจะอยู่กับพวกเพชรนำโชคเพชรนำชัยเพชรแสนแสบ โอ้หลายเพชรนะครับมีแต่เพชรล้วนๆนะครับสจารุวรรณเนี่ยครับทำมวยแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับค่ายสจารุวรรณครับเป็นผู้ดำเนินการนะครับ ครบเครื่องนะครับเปิดเกมหมัดศอกอันตรายปลายมั่นคงครับรายนี้นะครับล่าสุดแพ้ยอดบัวงามไดมอนด์98ที่เจ็ดสีนี่แหละนะครับ ส่วนคู่ชกครับสิงห์ดำยุทธสุราชครับรุ่นพี่นะครับเจ้าสุดหล่อ16 ปี 17 ย่าง 17 แล้วไอ้สิงห์ดำก็ย่าง 18 นะครับรุ่นพี่อยู่นะครับซ้ายจากสุราษฎร์ธานีนะครับสิงห์ดำ ครบเครื่องหนักแรงนะครับเตะต่อยเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับไปมั่นคงนะครับล่าสุดแพ้เพชรนำชัยออสตึกแดงนะครับจัดไปครับสุดหล่อออสตึกแดงครับ เพชรเกียรติเพชรซ้อมสจารุวรรณไม่ต้องสืบครับแข็งโป๊กนะครับจัดไป สุดหล่อออสตึกแดงครับ แต่ระวังความดื้อยานะครับมือดื้อยานะนักชกรอยานะรายเนี้ยนะสิงห์ดำยุทธสุราษฎร์เนี่ยระวังด้วยนะครับซื้อขายได้สบายนะครับข้อสุดหล่อได้ขายก่อนแน่นอนครับ มาถึงคู่2ครับ114 ปอนด์ครับวันนี้ เป็นการที่ว่าวันนั้นเสมอกันนะครับที่ใต้นะครับในงานวันเกิดของนายหัวโกเดะครบรอบ53 ปีครับ วันนั้นที่เจอกันนะครับเสมอกันมาครับโผลพรัญชัยครับพบโรเบิร์ตสธนบวรนะครับ เจ้าโผลพรัญชัยครับเด็กหนุ่มวัย19 ปีครับมวยขวาจากกระบี่นะครับ ประเภทนี้แหละไออีกคนหนึ่งที่ไหว้ครูสวยงามนะ สวยงามคนแรกก็ช่องวิถีไทยนะครับไอ้นี่ก็ไหว้ครูสวยงามจริงๆไอ้ผลพลันชัยเนี่ยนะครับ ชิงกันเลยกับเจ้ายอดขุนศึกมรชพัฒน์นะไอ้นี่สวยนะสวยงามไหว้ครูสวยงามครับ นักชกวัย19 ปีจากกระบี่นะครับครบเครื่องนะครับ ประเภทที่ว่าชกเกมตั้งรับนะรายนี้นะ รอดักรอโต้หนักๆนะครับ ก็ผัดแพ้ผัดชนะกันกับเจ้าพลอยลุงเพชรทีเด็ด99นะ4-5 ครั้งเจอกับเจ้าเพชรเจ้าพลอยลุงเพชรสายมูลซูเกอร์เดิมนะ ส่วนคู่ชกครับโรเบิร์ตสธนบวรครับ19 ปีเท่ากันครับมวยขวาจากอุบลนะครับไอ้นี่ก็เป็นมือขวาเลยบอกมือขวาเลยนะมือขวาคุณเขาเวตาลเลยนะคุณพี่ลำน้ำมูลสสุมาลีนะ โอ้โหลายนี้นี่บอกได้เลยว่า โอ้สุดยอดครับเป็นเด็กในคาถาของคุณพี่ลำน้ำมูลหรือว่าคุณเขาเวตาลเลยทีเดียวนะครับ ก็เคยชกกันมานะกับโผลนี่นะก็เสมอกันมาในงานวันเกิดของนายหัวโกเดะนะครับครบรอบ53 ปีในแบบนั้นนะครับ ของท่านนายหัวนะครับฝีมือครบเครื่องนะครับหนักแรงปลายมั่นคงดีลายนี้นะครับชกเกมประมาณเปิดเกมนะ ชกประเภทเปิดเกมลายนี้นะครับล่าสุดชนะน็อกศักดิ์เล็กเกียรติเพชรเดชะนะครับ วันนี้ครับ เห็นไฟนี่เจ้าโรเบิร์ตชนะ น็อกเจ้าศักดิ์เล็กเกียรติเพชรเดชะแล้วนะครับ ผมมองเห็นแล้วครับว่ารูที่มันจะขึ้นไปก้านคอนี่น่าจะเป็นไปได้นะครับนะ ก็ชอบไปที่โรเบิร์ตนะครับนะสธนบวรชอบนิดๆนะครับนะคู่นี้ฝุ่นตลบอีกแล้วครับท่านนะครับนะแรกๆก็โผล่ไปก่อนแน่นอนนะครับ ผลไปก่อนแน่นอนเหมือนที่ไฟที่ใต้แหละนะครับนะ ชอบที่โรเบิร์ตสธนบวรครับชอบนิดนิดนะครับ มาถึงคู่รองครับอมรินทร์ทีวี34นะครับพลอยลุงเพชรทรายมูลสนุกเกอร์ครับ109 ปอนด์พบสายันเล็กสายันยิมครับเป็นการแก้มือกันนะครับ เจ้าพลอยลุงเพชรวันนั้นแพ้มาได้ยังไงคาอกคาใจเฮียตีบอกตีกันไหมเอามาครับลงจอที่อมรินทร์ครับบันดีชกกัน109 ปอนด์ครับ พลอยลุงเพชรทรายมูลสนุกเกอร์ครับเด็กหนุ่มวัย20 ปีมวยขวาจากยโสธรครับ ประเภทฝีมือครบเครื่องนะครับชกเกมตั้งรับนะครับ ในมีขวางหน้าดันเสียบนะครับรายนี้ล่าสุดแพ้สายันเล็กสอสละชีพนะครับ ส่วนคู่ชกครับสายันเล็กสอสละชีพนะครับหรือว่าสายันเล็กสายันยิมเดิมนะครับเด็กหนุ่มวัย24 ปีครับรุ่นพี่มวยขวาจากหนองคายครับ ครบเครื่องเปิดเกมนะครับรายนี้นะครับเดินหน้าคว้าตีนะครับปลายแข็งแรงนะครับ ล่าสุดก็ชนะเจ้ายอดขุนพลสิแก้วพลนะครับ วันนี้นะครับเอาคืนทบต้นทบดอกครับ เพชรพลอยลุงเพชรทรายมูลสนุกเกอร์นะครับนะ ซื้อขายอีกแหละครับคู่นี้ เจ้าสุริยเล็กไปก่อนอีกแน่นอนครับนะ เจ้าสุริยเล็กไปก่อนแน่นอนนะครับ ชอบพลอยลุงเพชรทรายมูลสนุกเกอร์หรือว่าทีเด็ด99ของเฮียตีครับนิดนิดนะครับ มาถึงคู่เอกครับ126 ปอนด์ครับบิ๊กแบงชอโคยาอิสุนะครับพบจอมพระรันชัยนะครับรายที่2ครับของนายหัวนะครับ เจ้าบิ๊กแบงค์นี่เด็กหนุ่มวัย24 ปีครับมวยขวาจากอุบลนะครับ ครบเครื่องเตะหนักต่อยแรงครับนะ entertain คนดูดีนะครับผู้นี้ แพ้กิจเพชรรัตนพานุครับล่าสุดของเจ้าบิ๊กแบงค์นะครับส่วนเจ้าจอมพระรันชัยนะครับ18 ปีครับรุ่นน้องครับจากนครศรีธรรมราชครับเปิดเกมครบเครื่องหมัดศอกอันตรายครับปลายมั่นคงรายนี้นะครับล่าสุดชนะเพชรมรกตศิษย์นายกทวีปตะพงศ์นะครับ คู่นี้จัดไปที่จอมพระรันชัยครับนิดนิดอีกนั่นแหละนะครับ โอ้โหอมรินทร์นี่จัดได้ ช่อง7นี่จัดไว้ได้โอ้โห3ช่องนี้นะครับนะ ผมบอกได้เลยว่าโอ้โหมันเอียดอาดเอียดอาดตลอดทุกคู่นะครับโปรโมเตอร์นี่ช่างหัวแหลมจริงๆเลยครับนะบอกตรงเลย3ช่องนี้นะครับนะ หัวแหลมปิดเลยนะครับสามารถประกบเข้ามานี่โอ้โหมีแต่แบบซื้อขายไม่มีม้วนเดียวครับนี่แหละครับเป็นที่นิยมชมชอบนะครับสำหรับท่านรองนะครับไทยเป็นท่านรองนะครับ3ช่องนี้นี่ โอ้ยโกยเงินกลับบ้านครับเป็นท่านรองอย่างเดียวครับรองทุกยกนะครับใครต่อรองเลยแล้วเอาไปขายเอาไปโต๊ดนะครับนะ ประมาณนั้นนะครับ อ่ะ ก็ถ้ามีการหมัดมวยเนี่ยถ้ามีการปรับเปลี่ยนอย่างใดแล้วก็ไปเจอกับผมที่ชอบหลังช่างเหมือนเดิม3ช่องรูดมหาราชอย่างนี้ตลอดไปนะครับ เราจะเจอกับผมได้เลยนะครับ ชอบหลังชั่ง 3 ช่องรูดมหาราชนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ฝากไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับนะ สโบเบ็ต 359 นะครับนะ เว็บแทงมวยออนไลน์เดียวสเต็ปนะครับ ออกตัวบังทุน จบที่เว็บเดียวครับ แอดไปเลยครับ มีแอดนำหน้านะครับ @359SBOBET ครับนะ ผมจะลงลิงก์ไว้ตรงใต้คลิปใต้โพสต์เหมือนเดิมนะครับ ฝากไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับนะ สำหรับผู้ที่สนับสนุนให้มีการวิเคราะห์วิจารณ์มวย 3 ช่องรูดมหาราช สวัสดีครับ อ๋อ ลืม รักกันไว้เถิด เราเกิดร่วมแดนไทย สวัสดีครับ